สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูกิ๊กในวิชาภาษาไทยที่แสนง่ายของเรากันนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กเนี่ยจะพาเด็กๆเนี่ยไปเที่ยวทั่วไทยกันเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องที่เราเรียนนั้นก็คือเรื่องของภาษาถิ่นนะคะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ย แบ่งออกเป็นกี่ภาค อันนี้จะใช้เกณฑ์การแบ่งตามวัฒนธรรมแล้วก็ภาษา สี่ภาคนั่นเองนะคะ เก่งมากๆนับตามสีเลยนะคะ ก็คือ4ภาค ได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ภาคใต้นะคะ ครูก็ได้มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการใช้ภาษาถิ่นของแต่ละภาคนะ ให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจดูแล้วก็ฟังคำศัพท์ในวิดีโอนี้ให้ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำกิจกรรมกันต่อนะคะ
เฮ้ยอยากกินขนุนจังเลย
ขนุนบ้านเธอเรียกว่าอะไร
บ้านเปิ้ลฮ้องว่ามนุน บ้านข่อยเอิ้นว่าบักมี่
บ้านเราเรียกว่าลูกนุน
บักนุน
พวกเธอรู้จักฟักทองไหม
รู้จักสิ
เรียกว่าอะไรเหรอ
บ้านเปิ้ลฮ้องว่าบักฟัก บ้านเฮาเอิ้นว่าบักอื้อ บ้านเราเรียกว่าน้ำเต้า
ทุกคนเรามีอะไรจะมาทาย อะไรเอ่ยมีตารอบตัว
บ้านเปิ้ลฮ้องว่าบักขนัด บ้านเฮาเอิ้นว่าบักนัด บ้านเราเรียกว่ายานัด
สับปะรด เธอเราซื้อฝรั่งมาฝาก
ฝรั่งบ้านเปิ้ลฮ้องว่าบักกล้วยกา บ้านเฮาเอิ้นว่าบักสีดา บ้านเราเรียกว่าชมพู
ฝรั่ง พวกเธอเรียกต้นอันนี้ว่าอะไรหรอ
บ้านเปิ้ลฮ้องว่าบักกล้วยเต้ บ้านเฮาเอิ้นว่าบักฮุง บ้านเราเรียกว่าหลอกกอ
บ้านเราเรียกว่ามะละกอ
มะละกอ
ในคลิปวิดีโอที่เราได้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะคำแรกนะคะคือขนุนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคำแต่ละภาคเนาะเป็นบะหนุน บักมี่ ลูกหนุนนะคะ แล้วก็ฟักทอง ฟักทอง บะฟัก บักอื้ น้ำเต้านะคะ ต่อไปสับปะรดค่ะ บักขนัด บักนัด ยานัดนะคะ ฝรั่งค่ะ บักกล้วยกา บักสีดา ชมพู่ค่ะ ต่อไปเป็นมะละกอนะคะ บักกล้วยเต้ บักฮุง แล้วก็ลอกอนั่นเองนะคะนี่ก็คือจะเป็นคำศัพท์นะคะในหมู่ของแต่ละภาคที่ใช้ชื่อเรียก เด็กๆลองสังเกตดูนะลูกนะว่าแต่ละภาคเนี่ยเรียกนะคะพวกผลไม้นะคะ ลูกเหล่านี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะลูก หลังจากที่เรานะคะก็รู้กันแล้วเนาะว่าภาษาที่เราใช้เรียกชื่อผลไม้ตามในคลิปนะคะ แต่ละภาคเนี่ยเขาก็ใช้ที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะเราจะมาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าเด็กๆยังจะพอจำได้แล้วก็พอที่จะ เดาถูกหรือเปล่านะคะ ว่าคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำที่มาจากภาคใดของประเทศไทยของเรานะคะ เริ่มกันที่คำแรกเลยลูก ขนุน ฟักทอง สับปะรด ฝรั่ง มะละกอนะคะคำกลุ่มนี้โอ้โหง่ายมากๆเลยเนาะเป็น คำที่มาจากภาค กลางหรือว่าภาษาถิ่นกลางนั่นเองนะคะ เป็นภาษากลางที่ คนภาคกลางเขาจะใช้กันเนาะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกลุ่มคำกลุ่มนี้กันบะหนุน บะฟัก บะคะนัด บะกล้วยก่า บะกล้วยเต้ค่ะ พอจะเดากันได้ไหมคะว่าคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำของภาษาถิ่นใด เฉลยก็คือเป็นภาษาถิ่นเหนือนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะไปเราไปดูกันคำกลุ่มนี้ บักมี่ บักอึ บักนัด บักสีดา บักฮุงนะคะ เป็นคำภาษาถิ่นของภาคอีสานนั่นเองเนาะ ภาษาถิ่นอีสานนะคะเนาะเราอาจจะเคยได้ยินตำบักหุ่งกันนะคะ ที่คนภาคอีสานเนี่ยเขาจะใช้เรียกส้มตำใช่ไหมลูกนั่นแหละนะคะ นี่นะคะเป็นภาพที่ใกล้เคียงกับชีวิตของพวกเรามากๆเลยเนาะลูกหนุน น้ำเต้า ยานัด ชมพู่ ลอกอนะคะอันนี้ต้องตอบได้กันทุกคนนะคะ นั่นก็คือภาษาถิ่นใต้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปภาษาถิ่นกันก่อนดีกว่านะคะลูกสรุปแล้วนะคะ ภาษาถิ่นเนี่ยก็คือภาษาที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะภาคหรือเฉพาะท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเกิดมาจากการใช้ภาษาเพื่อการสื่อความหมาย แล้วก็เข้าใจกันระหว่างผู้คนที่อาศัยอยู่ตามท้องถิ่นนั้นๆเนาะเช่นเรานะคะที่อาศัยอยู่ภาคใต้เนาะเราก็จะมีภาษาใต้นั่นเองนะคะ ใต้ของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปสำเนียงก็แตกต่างกันไป หรือว่าบางจังหวัดเนี่ยอาจจะเรียกสิ่งของหรือว่าผลไม้ที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยเป็น หลากหลายไม่เหมือนกันเลยก็มีนะคะลูกเนาะ ภาษากลางนะคะเป็นภาษาเนี่ยที่เราเนี่ยใช้กันในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดรอบๆในโซนของภาคกลางนะคะ เราจะเรียกอีกชื่อนึงว่าภาษาไทยมาตรฐานเนาะแล้วเราก็จะใช้ภาษานี้ในการเรียนนะคะ เป็นภาษาที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ ต่อไปเป็นภาษาถิ่นเหนือนะคะ ก็คือเป็นภาษาที่พูดกันในโซนของจังหวัดทางภาคเหนือเนาะได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก แพร่ น่าน อันนี้เป็นต้นนะครูยกตัวอย่างจังหวัดทางโซนภาคเหนือนะคะ ต่อไปเป็นภาษาถิ่นอีสานนะคะ ก็คือภาษาที่ใช้พูดกันทางจังหวัดของภาคอีสาน หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ได้แก่ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ ยโสธรค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นภาษาถิ่นใต้ เป็นภาษาถิ่นของครูแล้วก็เด็กๆหลายๆคนเลยนะคะ นั่นก็คือใช้พูดกันในโซนของจังหวัดภาคใต้เนาะ ได้แก่ภูเก็ต สงขลา พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง รวมไปถึงจังหวัดของเราด้วยก็คือปัตตานีนั่นเองนะคะ ปัตตานีเราเนี่ยก็มีภาษาถิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษามาลายูใช่ไหม นั่นแหละ ภาษาของแต่ละท้องถิ่นก็จะมีแบบแยกย่อยกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าแยกใหญ่ๆเนี่ยได้แค่4อย่าง4ภาคนี้นะคะ สำหรับนะคะเนื้อหาวันนี้นะครูก็ได้พานักเรียนเนี่ยไปเที่ยวกันทั่วไทยเลยเนาะในทุกๆภาคนะคะคำที่เราใช้เหล่านี้เนี่ยเป็นภาษาถิ่นของแต่ละภาคเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเราเรียนรู้ไว้เพื่อที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของชาติไทยเราของแต่ละภาคด้วยเนาะเพราะภาษาเนี่ยก็บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของแต่ละภาคนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยควรที่จะกลับไปทบทวนนะคะ ลองนั่งกันแล้วก็ทายกับเพื่อนๆกันก็ได้นะเหมือนกับที่คุณครูเปิดในคลิปให้ดูแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราเนี่ยจะได้จำได้นะคะ ต่อไปถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสนะคะ เดินทางไปเที่ยวในจังหวัดของ ภาคอื่นๆเนี่ยเราก็จะได้ลองหัดใช้ลองฝึกใช้กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ยังตั้งใจฟังกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ แล้วคุณครูกิ๊กจะกลับมาสอนในเรื่องอะไรอีกต้องรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ